สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววรรัตน์ เมืองวัฒนะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุกัญญา สุริยะแก้วค่ะ
พวกเราสาขาการบัญชีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนองานในเรื่องการพัฒนาระบบสารสนเทศค่ะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเราสองคนต้องขออภัยด้วยนะคะ
การพัฒนาระบบสารสนเทศ ระบบสารสนเทศสามารถแบ่งออกเป็นระบบย่อยได้มากมาย เช่น ระบบประมวลผลข้อมูล ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ ระบบสนับสนุนการตัดสินใจ หรือระบบผู้เชี่ยวชาญ เป็นต้น ความสำคัญของผู้ใช้ต่อการพัฒนาระบบ การพัฒนาระบบสารสนเทศอาจอาศัยแนวการค้นพบปัญหาที่มีอยู่และหรือโอกาสในการแก้ไขข้อบกพร่องต่าง ๆ เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลดังต่อไปนี้ 1. สารสนเทศที่องค์การหรือหน่วยงานต้องการ แต่ยังไม่มีระบบใดในปัจจุบันที่จะช่วยให้ได้มาซึ่งข้อมูลหรือสารสนเทศ 2. ผู้ใช้ระบบไม่พอใจต่อสิ่งที่ได้ ขั้นตอนหรือส่วนประกอบใดในระบบปัจจุบัน เป็นต้นว่าระบบเดิมมีการทำงานที่ยุ่งยาก 3. ผู้ใช้ระบบมีความต้องการใช้ระบบใหม่ที่มีรูปแบบและคุณลักษณะอย่างไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง และสามารถทำงานได้อย่างไร ข้อมูลจากผู้ใช้ระบบเป็นข้อมูลเริ่มต้นที่ทีมงานพัฒนาระบบนำมาประกอบการพัฒนาระบบใหม่ให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ ข้อบกพร่องของระบบสารสนเทศในการดำเนินงานขององค์การ ปัจจุบันหลายองค์การได้พัฒนาระบบและใช้งานระบบสารสนเทศในระบบที่แตกต่างกันเริ่มต้นของการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ ขณะที่บางองค์การได้บูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ากับทุกส่วน ปัจจัยในการพัฒนาระบบ เราจะเห็นว่าการวิเคราะห์ การออกแบบ และการพัฒนาระบบเป็นงานที่มีความซับซ้อน เกี่ยวข้องกับผู้ใช้และบุคคลที่มีหลากหลาย และประการสำคัญเกี่ยวข้องกับกระบวนการปฏิบัติงานในองค์การ ดังนั้นการที่ทีมงานพัฒนาระบบจะสามารถพัฒนาระบบสารสนเทศสำเร็จตามตารางเวลา อยู่ในกรอบของงบประมาณ และผู้ใช้มีความพึงพอใจ ดังนั้น การพัฒนาระบบสารสนเทศเป็นงานที่ท้าทาย และต้องดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้องค์การต้องปรับตัวอย่างเหมาะสมภายใต้ข้อจำกัดของระยะเวลาของทรัพยากร
นักวิเคราะห์ระบบ หรือที่เรียกว่า SA บางครั้งเรียกนักพัฒนาระบบ เป็นบุคคลที่ศึกษาระบบงาน โดยตรวจสอบกระบวนการปฏิบัติงาน ข้อมูลนำเข้า และสารสนเทศ เพื่อหาวิธีการพัฒนาให้การทำงานมีประสิทธิภาพ จะมีบทบาทสำคัญ 3 ประการต่อไปนี้ 1. ที่ปรึกษา จะเป็นที่ปรึกษาด้านการปรับระบบงานขององค์การโดยผู้บริหารองค์การอาจจ้างที่ปรึกษาจากภายนอก 2. ผู้เชี่ยวชาญ จะเป็นงานของ SA ที่ปฏิบัติในแต่ละองค์การ โดยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญและให้คำปรึกษา แนะนำด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ 3. ตัวแทนการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาระบบมิได้จบลงด้วยการออกแบบและจัดหาระบบงานใหม่เท่านั้น ทีมงานพัฒนาระบบ เป็นกลุ่มบุคคลที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการพัฒนาระบบ โดยจัดรูปแบบการทำงานแบบโครงการ เนื่องจากระบบการปฏิบัติงานที่ซับซ้อน ปกติมีทีมงานพัฒนาระบบจะประกอบด้วยบุคคลดังต่อไปนี้ 1. คณะกรรมการดำเนินงาน 2. ผู้จัดการระบบสารสนเทศ 3. ผู้จัดการโครงการ 4. นักวิเคราะห์ระบบ 5. นักเขียนโปรแกรม 6. เจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูล 7. ผู้ใช้และผู้จัดการทั่วไป วิธีพื้นฐานในการพัฒนาระบบ วิธีการพัฒนาระบบจะมีผลต่อความสำเร็จและประสิทธิภาพการทำงาน ปกติจำแนกวิธีการพื้นฐานที่ใช้ในการพัฒนาระบบออกเป็น 4 วิธีดังต่อไปนี้ 1. วิธีเฉพาะเจาะจง 2. วิธีสร้างฐานข้อมูล 3. วิธีจากล่างขึ้นบน 4. วิธีจากบนลงล่าง ขั้นตอนการพัฒนาระบบสารสนเทศ ขั้นตอนการพัฒนาระบบในหนังสือการวิเคราะห์ ออกแบบ และการพัฒนาระบบสารสนเทศแต่ละเล่ม โดยที่ขั้นตอนที่แตกต่างกันจะเป็นการจัดลำดับขั้น ระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้าย ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะแบ่งการพัฒนาระบบสารสนเทศออกเป็น 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. การสำรวจเบื้องต้น 2. การวิเคราะห์ความต้องการ 3. การออกแบบระบบ 4. การจัดหาอุปกรณ์ของระบบ 5. การติดตั้งระบบ และการบำรุงรักษา
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอของพวกเราสองคน วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ